รวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 โดยในเดือนแห่งความรักเดือนนี้นะครับมาดูกันว่าจะมีมือถือรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง โดยใน 5 อันดับที่ผมหยิบยกมานะครับแต่ละอันดับเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะรุ่นเดียวนะครับบางอันดับเนี่ยผมยกมาทั้งซีรีส์เลยก็มีเช่นเดียวกันนะครับส่วนจะมีมือถือรุ่นไหนกันบ้างนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยก่อนครับกับผม Dream m o l y Up Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับ vivo Y21T รุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.51 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น HD+ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ส่วนในด้านของการทำงานครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon 680 4G Octa Core GPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Adreno 610 ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน ตัวเมนหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.8 ครับเป็นกล้องเลนส์ wide บวกมาด้วยครับกับเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับรุ่นนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนั่นเอง ในด้านของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 18 วัตต์เดี๋ยวเจ้าตัว vivo Y21T ตัวนี้ครับก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหม่อยู่เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้มือถือรุ่นกลางเล็กนะครับแต่สเปคจัดเต็มเนี่ยบอกได้เลยว่ารุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะฮะในด้านของราคานะครับรุ่นนี้จะเป็นความจุที่แรม6 GB นะครับรอม 128 ราคาตอนเปิดตัวจะอยู่ที่ 6,999 บาทนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีวางจำหน่ายในไทยไปที่เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจนะครับถ้าเกิดว่ามีลิงก์สั่งซื้อยังไงเดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับแปะลิงก์ไว้ข้างล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลย อันดับถัดมานะครับกับ Motorola moto G31 รุ่นนี้ครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.4 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ในด้านของการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio G85 Octa Core GPU เลือกใช้เป็น Mali G52 MC2 ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวด้วยกันนะครับตัวเมนหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.8 นะครับเป็นกล้องเลนส์ wide บวกไปด้วยเลนส์ ultra wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับจะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับโดยรุ่นนี้นะครับเปิดตัวในประเทศไทยนะครับในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือแบบจอสวยๆนะครับในงบประมาณที่จับต้องได้ง่ายมากๆ โดยค่าตัวของเจ้าตัว Moto G31 ครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะถูกมากๆ โดยรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นความจุที่ RAM 4 GB นะครับ ROM 128 ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 5,999 บาทนั่นเอง โดยเจ้าตัว Moto G31 ตัวนี้นะครับอีกไม่นานนะครับก็น่าจะได้ปล่อยคลิปนะครับรีวิวแบบจัดเต็มกันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ถือน้องอยู่ในมืออยู่เลยนะครับใครที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมกดติดตามรอได้เลยนะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Redmi Note 11 Series จริงๆ จะเรียกว่าทั้งซีรีส์ก็ไม่ได้นะครับณปัจจุบันที่เปิดราคามาจริงๆนะครับจะมีเจ้าตัว Note 11 4G แล้วก็ Redmi Note 11S นั่นเองนะครับโดยผมจะขออนุญาตพูดสเปคควบคู่กันไปก็แล้วกันนะฮะโดยทั้ง 2 รุ่นนี้ครับใช้ขนาดหน้าจอมาเท่ากันเลยนะครับ 6.43 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เหมือนกันนะครับ panel หน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอให้มาที่ 90 Hz เหมือนกันอีกด้วย ส่วนในด้านของการทำงานครับทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ โดยในฝั่งของเจ้าตัว Redmi Note 11 ธรรมดานะครับจะเลือกใช้ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon 680 4G Octa Core GPU เลือกใช้เป็น Adreno 610 ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Redmi Note 11S นะครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Helio G96 Octa Core GPU เลือกใช้เป็น Mali G57 MC2 นั่นเอง ส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับก็แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับในฝั่งของเจ้าตัว Redmi Note 11 ธรรมดานะครับให้กล้องหลังมาที่ 4 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.8 นะครับเป็นกล้องเลนส์ wide บวกมาด้วยเลนส์ ultra wide ครับ 8 ล้านพิกเซลเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลความละเอียดกล้องหน้าจะให้มาอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนั่นเอง ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Redmi Note 11S นะครับจะให้กล้องหลังมา 4 ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว main หลักเนี่ยให้มาที่ 108 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.9 นะครับเป็นกล้องเลนส์ wide บวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ 8 ล้านพิกเซลเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนความละเอียดกล้องหน้าครับให้มาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่นะครับทั้งคู่ให้ความจุมาเท่ากันเลยนะครับนั่นก็คือ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 33 วัตต์เหมือนกันอีกด้วย ส่วนในด้านของราคานะครับเจ้าตัว Redmi Note 11 4G หรือว่าเจ้าตัว Note 11 ปกตินะครับรุ่นเริ่มต้นจะเป็น RAM 4 GB นะครับ ROM 128 ราคาอยู่ที่ 6,299 บาท หรือว่าอยากจะขยับขึ้นเป็น RAM 6 GB นะครับ ROM 128 ราคาจะเป็น 6,999 บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับเพิ่มตังค์อีกแค่ไม่กี่ร้อยบาทก็จะได้เป็น RAM 6 GB แนะนำให้เพิ่มไปเลยจะดีกว่านะครับส่วนในฝั่งของเจ้าตัว Redmi Note 11S นะครับความจุจะเป็น RAM 8 GB นะครับ ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ 8,299 บาทนั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยว่าซีรีส์นี้ครับค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆ และนอกจากนี้นะครับยังมีรุ่นอื่นๆในซีรีส์นี้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Redmi Note 11 Pro นะครับแต่ว่ายังไม่เปิดราคาในไทยนะใครนะครับที่สนใจก็สามารถรอต่อไปก็ได้ หรือว่าอาจจะเลือกเป็น 2 รุ่นนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับมาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับผมก็ยกมาทั้งซีรีส์เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ Oppo Reno 7 Series โดยซีรีส์นี้นะครับที่จะเปิดตัวในไทยเนี่ยมี 2 รุ่นด้วยกันก็คือเจ้าตัว Reno 7 5G แล้วก็ Reno 7 Pro 5G นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้าตัว Oppo Reno 7 กันก่อนนะครับโดยรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.43 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอให้มาที่ 90 Hz ในด้านการทำงานครับตัวนี้เลือกใช้ CPU เป็น MediaTek Dimensity 900 5G Octa Core GPU ครับเลือกใช้เป็น Mali G68 MC4 ในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับตัว main หลักจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.7 นะครับเป็นกล้องเลนส์ wide บวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่จะให้ความจุมาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 65 วัตต์ส่วนเจ้าตัว Oppo Reno 7 Pro นะครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.55 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus ครับเลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอจะให้มาที่ 90 Hz เหมือนกันกับเจ้าตัว Reno 7 ธรรมดาเลยนะครับส่วนในด้านของ CPU ตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 4200 Max 5G Octa Core GPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น ARM หรือว่า ARM นะครับ G77 MC9 ในด้านของเรื่องกล้องนะครับให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว main หลักเนี่ยให้มาที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f1.8 นะครับเป็นกล้องเลนส์ wide บวกไปด้วยเลนส์ ultra wide ครับ 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลเหมือนกันเลยนะฮะแบตเตอรี่ให้ความจุมาเท่ากันครับ 4,500 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จอีก 65 วัตต์นั่นเอง โดยจริงๆนะครับเจ้าตัว Reno 7 กับ Reno 7 Pro 5G เนี่ยทั้ง 2 รุ่นนี้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Oppo Reno 7 นะครับก็ได้เปิดให้ Pre-order ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจากที่ผมคาดการไว้นะครับทั้งซีรีส์นี้น่าจะเปิดตัวภายในเดือนนี้นั่นเอง ดังนั้นผมก็เลยหยิบยกมานะครับแต่อาจจะไม่ได้เปิดตัวทั้ง 2 รุ่นนะครับอาจจะเปิดตัวมาแค่รุ่นใดรุ่นหนึ่งก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็รอต่อไปนะครับบอกได้เลยว่าภายในเดือนนี้อย่างแน่นอนสำหรับเจ้าตัว Oppo Reno 7 นะครับและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรานะครับจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับก็ต้องเป็น Samsung Galaxy S22 Series ซึ่งก็เปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดสเปคทั้ง 3 รุ่นนี้ไปควบคู่กันเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันอยู่ประมาณนึงโดยในด้านของหน้าจอนะครับทั้ง 3 รุ่นให้ขนาดแตกต่างกันนะครับ S22 ให้มาอยู่ที่ 6.1 นิ้ว S22 Plus ให้มาอยู่ที่ 6.6 นิ้ว แล้วก็ S22 Ultra ให้มาอยู่ที่ 6.8 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอนะครับเจ้าตัว S22 แล้วก็ S22 Plus จะเป็น Full HD Plus นะครับส่วน S22 Ultra นะครับจะเป็น QHD Plus หรือว่า 2K Plus นั่นเอง ในด้านของ panel หน้าจอทั้ง 3 รุ่นนี้ให้มาเป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับค่า refresh rate ให้มาที่ 120 Hz เหมือนกัน ในด้านของการทำงานครับทั้ง 3 รุ่นนี้เลือกใช้ CPU เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 Octa Core GPU ครับเลือกใช้เป็น Adreno 730 เหมือนกันเลยนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับเจ้าตัว S22 กับ S22 Plus เนี่ยจะเหมือนกันนะครับโดยจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับตัว main หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f1.8 นะครับเป็นกล้องเลนส์ wide บวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ 12 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก 10 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้านะครับทั้งคู่ให้มาอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลเหมือนกัน ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว S22 Ultra นะครับจะให้กล้องหลังมา 4 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ยอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f1.8 นะครับเป็นกล้องเลนส์ wide บวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide นะครับ 12 ล้านพิกเซลเลนส์ telephoto 10 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ periscope อีก 10 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซลนั่นเอง ในด้านของแบตเตอรี่นะครับเจ้าตัว S22 ธรรมดาจะให้ความจุมาอยู่ที่ 3,700 มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ครับส่วนเจ้าตัว S22 Plus ให้มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ส่วนในฝั่งของ S22 Ultra นะครับจะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 45 วัตต์นั่นเอง โดยในด้านของราคานะครับผมจะขออนุญาตพูดเฉพาะรุ่นเริ่มต้นก็แล้วกันนะครับ S22 ธรรมดานะครับความจุจะเป็น RAM 8 GB ROM 128 ราคาที่วางจำหน่ายในไทยนะครับจะอยู่ที่ 29,900 บาท S22 Plus นะครับรุ่นเริ่มต้นจะเป็นเจ้าตัว RAM 8 GB ROM 128 เหมือนกัน ราคาจะอยู่ที่ 34,900 บาท แล้วก็ S22 Ultra นะครับความจุเริ่มต้น RAM 8 GB ROM 128 ราคาที่วางจำหน่ายจะอยู่ที่ 89,900 บาทนั่นเองนะครับโดยทั้งซีรีส์นี้ครับก็จะเห็นความแตกต่างกันอยู่หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในด้านของเรื่องกล้องนะครับขนาดหน้าจอแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับด้วยความที่เป็นซีรีส์เรือธงนะครับราคาเนี่ยมันก็อาจจะสูงไปนะครับตามสเปคแล้วก็ตามอะไรต่างๆที่เขาให้มานั่นเอง ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้จริงๆนะครับตอนนี้เปิดให้ pre-order เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวม 5 มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนนะครับชอบรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ซึ่งบอกได้เลยว่าภายในเดือนนี้นะครับมีมือถือเปิดตัวออกมาเยอะค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดตัวในต่างประเทศเองหรือว่าเปิดตัวในไทยนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็จะพยายามหยิบยกมือถือที่เปิดตัวในไทยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกซื้อกันนะแต่ว่าบางรุ่นก็อาจจะยังไม่ได้เปิดตัวนะครับแต่แน่นอนว่าจะต้องเปิดตัวภายในเดือนนี้อย่างเจ้าตัว Oppo Reno 7 นั่นเองนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมเองครับยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Mori Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกาย